สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยชวนหิว วันนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนมากินโคเรียดองค่ะเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะทุกคน น้ำลายไหลเลยอ่ะ ไปดูอันแรกกันก่อนนะ หอยเป๋าฮื้อทุกคน โอ๊ย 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 โอ้โอ้ ต่อไปก็จะเป็นแซลมอนดองค่ะ อันนี้จะเป็นดองซีอิ๊วเกาหลีเลยนะทุกคน กุ้งดองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี โอ้โห ทุกคน กุ้งชิ้นใหญ่มาก น้ำลายไหลเลยอ่ะ ชิมหน่อย อร่อย อันนี้เป็น อืม หมึกดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืมคุณผู้ชมพริกคือเผ็ด แซ่บอ่ะ อืม หมึกดองนะคะ หมึกดอง อืมคุณผู้ชม ของดีมีอยู่จริง ของดีและราคาไม่แพงมีอยู่จริงค่ะ
Okay. Yeah.
โฮตาเตะดองค่ะ โอ้ย โอ้ย อืม ตัวนี้นะคะ ทูน่าดองค่ะ สีดีเวอร์ หน้าตาดีมาก ทูน่าดองฝั่งนี้ได้ มาค่ะทุกคน อุ้ย ทุกคนดูสิ มันเป็นแซลมอนค่ะ น้ำลายไหลเลย มากับน้ำจิ้มนะคะ สมกับที่รอคอยค่ะ เป่าฮื้อค่ะคุณผู้ชม เป่าฮื้อดอง น้ำจิ้มแบบ เอาแบบเอาให้ชุ่ม เป็นน้ำจิ้มสีแดงมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นโฮตาเตะ โอ้โห อร่อย ปลาหมึก โอ้ น้ำจิ้มนี้เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดแบบแซ่บอ่ะ เป็นทูน่าค่ะ ทูน่าดองอร่อยมาก คุณผู้ชมคะโคเรียดองเนี่ยเขามีหลายรสมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกทูน่าแซลมอนนะคะโฮตาเตะเออนะแล้วก็ เป๋าฮื้ออันนี้แบบขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมฉันกินไปหลายคำมาก อร่อย ได้เยอะด้วยดูดิ เห็นไหม สามร้อยห้าสิบกรัม ถ้าเป็น ตัวนี้นะทูน่า โฮตาเตะ สามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ หมึกดอง แซลมอน แล้วก็กุ้งดองตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้าร้อยกรัมเลยค่ะคุณผู้ชมได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะก็ไปหาซื้อที่เพจของเขาได้เลยนะคุณผู้ชมอร่อยชัวร์ รสชาติคือแบบให้เลยค่ะสิบสิบสิบ ดิฉันชอบแซลมอนมาก ปลาหมึกค่ะ ขอลาไปกินต่อนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้กับพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย